หอหอ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสนุกต่อในช่องของเจเจ อิงฟ้า พาแตก วันนี้พามา enjoy กับ Fortune Mouse หนูโชคลาภเออ เพาจะหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะรางวัลในฟีเจอร์หนูโชคลาภ อ่ะมาลุ้นว่าเจ้าหนูโชคลาภเนี่ยจะปล่อยของปล่อยทองมาให้เมื่อไหร่ แต่ก่อนอื่นต้องมาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนิดนึงเนาะ มีไม่มาก มีสัญลักษณ์ Y และสัญลักษณ์อื่นๆ แล้วก็ฟีเจอร์หนูโชคลาภเลย เท่านี้ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรสับสน รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี <laughs> ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ อ่ะ กดไปเล่าไปเหมือนเดิม อย่างที่บอกว่าเจเจชอบเกมนี้ แล้วก็ให้เกมนี้เนี่ยก็เป็นโนหนึ่งในใจเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะอะไร หนูทองปล่อยโชค ปล่อยลาภตลอด เออ ไม่ได้โม้ หลายๆครั้งก็เป็นหนูนรก เออ เหมือนกัน <laughs> เป็นทั้งหนูโชคลาภ หนูนรก หมูน้ำตก หมูส้มตำ เอ้ย หนูนรก หนูน้ำตก หนูส้มตำ เป็นมาหมดแล้ว คือเป็นมาหมดเลยจริงๆ อันนี้ต้องพูดแบบนี้ แต่เจเจก็ได้รับมากกว่าจ่าย เออ อันนี้คือเป็นสรุปสั้นๆของเกมนี้ เจเจค่ะ Fortune Mouse หนูโชคลาภเนี่ยแตกดีอย่างที่ค่ะ <gasps> ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ พอต่อ ฮ่า อย่างที่เห็นเลยจ้า ดีไหมล่ะ ยังไม่ทันเมาเลยจังหวะก็คือแบบนรกแตกแหกยมบาลแบบนั้น เออ ยังไม่ทันไปถึงไหนก็คือนรกแตกแหกยมบาลไปเลยจ้า เพราะว่าได้รางวัลก้อนโตบ่อยมากๆ อย่างนี้ โอ้โห ยังไม่ทันขาดคำพูด น้ำลายยังไม่ทันแห้ง ก็รับรางวัลก้อนโตไม่หกร้อยบาท ได้รางวัลใหญ่เลยนะ สัญลักษณ์หนูแบบเนี้ย นี่คือสัญลักษณ์รางวัลใหญ่สุด และเจเจคือได้ มาแล้ว ได้ทีเลย เออ และก็ยังมีเจ้าหนูโชคลาภเนี่ยเป็นสัญลักษณ์วายที่คอยสอดแทรก วายรัวๆเนี่ยลงมาอย่างเงี้ย ถือทองพร้อมก็ถือทองมาเลย ไม่ว่าจะเป็นส้มเป็นถั่วเป็นประทัดหรือถุงเงินถุงทอง อะไรใดๆก็แล้วแต่ก็คือเลิศคือจึ้ง ที่เด็ดของเขาเลยก็คือ วายของหนูโชคลาภที่จะลงลงมาตรงเพลากลาง หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะรางวัล เออ อย่างนั้น ก็รอลุ้นว่าวันนี้เจเจจะมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนั้นไหม พี่หนูน้องหนูของเราจะให้ combo โบนัสแจ็คพอตแบบนั้นให้เราบ้างไหมสำหรับรอบนี้ เออ ก็เป็นเกมสนุกที่จะต้องมาซ้ำนะ อ่า ต้องพูดแบบนี้ เกมสนุกที่จะต้องมาซ้ำ และเจเจก็กำลังทำอยู่ ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไร ฮะ เห็นปะทุกคนมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยด้วยความที่ว่า มีอยู่แค่สามเพาสามริวและและ มาแล้วจ้า โอ้ ลุ้นนะ ลุ้นนะ จริงๆ ถ้าเข้าฟีเจอร์แบบเนี้ยอะไรก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีไม่เอาส้มไม่ <laughs> ไม่เอาส้ม ไม่เอาถั่วขอเป็นเงินอั่งเปาก็ได้อะได้ไหม โอ้โห โอ เอ็ม จี ขอเงินก็คือได้เงิน ขอเข้าก็คือได้เข้ารางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ สองพันห้าร้อย บาท ฮะรับจุก รับจุกไปเลยนะทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือ แจ็คพอตก็คือได้โบนัสที่จุกจุกทำกำไรเพิ่มแล้วสำหรับเกม เข้าต่อเนื่องเลยจ้าแม่ หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนะเธอ ไม่ว่าเราได้อันเดียวสองอันหรือทั้งหมดก็คือการหมุนชนะนะ ฉะนั้นลุ้นว่าจะได้เต็มหน้า <gasps> โอ้โห รอบนี้เบามานิดนึงนะ รอบนี้เบามานิดนึงนะ โอ้โห ถึงรอบฟีเจอร์หนูโชคลาภจะให้น้อย แต่ก็คือได้รับสัญลักษณ์รางวัลก้อนโตมาปลอบใจ เออ ประทัดเข้าอีก อะไรอีก มีให้ลุ้นเข้าอีก คือตอนนี้ หกพัน แล้วอะ นึกออกไหม คือมันเลิศ มันเลิศก็คือทำกำไรไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทำกำไรเท่าตัวไปแล้วอะ แต่ก็ถือว่าเบ็ดสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูต่ออีกสักนิด อีกสักหน่อยแล้วกันนะ เออ เพื่อเป็นแบบ อรรถรส เออ ว่าจะมีอะไรเด็ดๆ อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าตกหล่นกลางทางหรือเปล่า ซึ่งเจเจบอกประจำนะว่าเจเจเนี่ยต้องพยายามหักห้ามหัวจิตหัวใจ โฟกัส ตั้งสติ แล้วก็ต้องไม่โลภเด้อ เออ เธออย่ามาโลภเด้อ อะไรแบบเนี้ย ถ้าสมมุติ แจ็คพอตแตกหรือว่าเราได้โบนัสจากการเล่นแล้วแบบทำแบบ กำไรเท่าตัวหรือมากกว่าทุน หนึ่งพัน สองพัน นะก็คือต้องแบบหยุด คือหยุดให้ได้ หยุดให้ได้อย่างเดียว เธออย่าแบบปล่อยใจจอยๆกับเกมอะไม่ได้นะ ไม่ได้ ต้องตั้งสติเสมอ ต้องตั้งสติเสมอนะทุกคน อันนี้เจเจขอฝาก เออ เป็นอีกหนึ่งคติสอนใจดีๆ ที่อยากจะ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ โอ้โหไม่แล้ว ไม่แล้วนะจ๊ะสำหรับเจ้าหนูโชคลาภและได้ซองแดงที่เงินอัดอยู่ในนั้นมาอีก สองพัน บาท เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ นี่คือผลพลอยได้ที่ตกหล่นระหว่างทางนะทุกคน ผลพลอยได้ที่ตกหล่นระหว่างทางนะทุกคน อย่างที่บอกไปนะ เราเอาแบบสนุกสนุก เรามาจอยๆกับเพื่อนรัก เรามาจอยๆกับเพื่อนรักของเราก็อยากจะเล่นเพื่ออรรถรสให้ดูนะ ถือว่าทำกำไรได้ดีเลยหนูโชคลาภจริงๆวันนี้ไม่หนูนรกต้องพูดแบบนี้ วันนี้ไม่หนูนรก ถือว่าเลิศ ยังให้เต็มสิบยังยกขึ้นแท่นวางไว้บนหิ้ง อวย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 ลูกหล่าวเกมนี้เหมือนเดิม เออ เจเจเล่นที่เว็บประจำอยากรู้ก็แวะแวะมาดูที่คอมเมนต์ที่ปักหมุด เออ เจเจปักหมุดไว้ให้ เจเจปักหมุดไว้ให้นะ เอาเป็นว่าวันนี้สนุกมากๆที่ได้มาเมามอย และพาทุกคน enjoy อีกแล้ว อีกแล้ว นี่ยังไม่ทันได้แบบ นึกออกไหม เออ ยังไม่ทันแบบจะปิดก็ไม่ได้ปิด จะเปิดก็ไม่ได้เปิด อ่ะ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  ถึงเวลา it's time to say goodbye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เจเจอิงฟ้าคนที่ <gasps> ไม้นี้ อื้อหือ ไม้นี้ อื้อ เห็นจังหวะเมื่อกี้ปะ อืม รับถุงเงินถุงทองมาอีก อ่ะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจเจอิงฟ้าคนดีคนเดิมของเธอด้วยนะจ๊ะ บายบาย